กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ God Life นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้ว101นะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีก10 บาทนะครับนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณ100 กว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับ10 เครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละ10 เครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย 3,697 เพชร เข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ 3,697 เพชรนะครับครั้งที่2โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะกูเกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละ10 เครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดี68 เพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ 4,000 กับเพชรนะครับหมดไปประมาณ50 เครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
God Life นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ RoV Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง SQ5 Channel นะครับน้องๆอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับอัปเดตในส่วนของกิจกรรมไอเทมล่วงหน้านะครับในสัปดาห์ที่3นะครับตั้งแต่วันที่ 21 เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 25-26 นะครับไอเทมจะมีอะไรกันบ้างนะครับพร้อมกับอัปเดตในส่วนของไอเทมใหม่ๆนะครับคนไหนที่อยากรู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ ก็ไปดูในส่วนของไอเทมคืนนี้กันนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของชุด EVO ชุดกล่องกระดาษนั่นเองนะครับชุดแรก Angry Gator นะครับหรือว่าจระเข้หัวร้อนนั่นเองนะครับน้องๆคนนี้ก็คนไหนที่อยากได้นะครับหรือว่ายังไม่มีนะครับใช้55โทเค็นในการแลกนะครับคนไหนที่แบบสุ่มไม่ได้นะครับน้องต้องเก็บโทเค็นหรือว่าสะสมโทเค็น55โทเค็นเพื่อแลกในส่วนของชุดนี้นะครับชุดนี้ก็มีทั้งหมด4ชิ้นสามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับกิจกรรมก็จะอัปเดตเข้ามาคืนนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูเหมือนเดิมนะครับก็ชุดนี้55โทเค็นนะครับแล้วก็ชุดต่อไปนะครับชุด ตัวนี้นะครับใช้45โทเค็นนะครับก็มีทั้งหมด4ชิ้นเหมือนกันนะครับสำหรับ Lazy Bear นะครับสำหรับหมีขี้เกียจนะครับ Lazy แปลว่าขี้เกียจอะไรประมาณนี้นะครับ Lazy Bear นะครับเจ้าหมีขี้เกียจนะครับตัวนี้ก็45โทเค็นในการแลกนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าเสือนะครับตัวเสือก็45โทเค็นในการแลกเหมือนกันนะครับ นี่ก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายนะครับแล้วก็ผู้หญิงนะครับสำหรับ Fury Tiger นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ไม่มีนะครับก็คือเจ้าม้าลายนะครับม้าลายก็ใช้55โทเค็นในการแลกนะครับก็คนไหนที่นึกภาพไม่ออกเดี๋ยวรอกิจกรรมคืนนี้เข้ามาไม่ก็ดูหน้าปกคลิปพี่ก็ได้นะครับหรืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเป็นในส่วนของเฟดวิวนะครับตู้สุ่มแฟร์ที่การันตีไอเทมนะครับเป็นในส่วนของชุดผู้หญิงชุดนี้ใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของปืน AC80 นะครับตัวนี้ก็อัตราการยิง1ระยะ2นะครับลดในส่วนของความเร็ว reload ลงไป1เท่านั้นเองนะครับหมดตู้นะครับการันตีนะครับ1,192 เพชรนะครับก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับสำหรับคัสแต็กโหดๆแล้วก็ชุดสวยๆนะครับของผู้หญิงพี่แนะนำในส่วนของทรงผมนะครับเพราะว่าทรงผมสวยมากๆเลยนะครับกิจกรรมนี้พี่ก็ จะเน้นเอาในส่วนของปืนอย่างเดียวพอนะครับน้องๆมาดูกันนะครับว่าจะหมดตู้หรือเปล่านะครับเพราะว่า9เพชรพี่ไม่ออกแล้วนะครับ คนไหนที่ได้9เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ โอ้โหไม่ได้นะ ต่อไปนะครับถ้าเกิด โอ้โหไม่ออกนะครับเรียบร้อยนะครับเราได้ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้มาแล้วนะครับนี่ AC80 นะครับเราก็ไม่เหมาตู้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนของไอเทมที่จะอัปเดตเข้ามาวันที่ 22 23 นี้นะครับน้องหมัดใหม่อัปเดตเข้ามานะครับคนที่อยากรู้ว่ากิจกรรมอะไรจะอัปเดตเข้ามาน้องๆกดติดตามช่องพี่ไว้นะครับหมัดใหม่นะครับหมัดเย็นยะเยือกนะครับหมัด Thunder Bomb นะครับ แข็งแรงอะไรแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับว่ามาพร้อมกับคาตานะที่เขาจะมาแจกแต่เขาไม่ได้มาแจกนะมาเป็นของรางวัลย่อยนะครับอันนี้แอบกระซิบนะครับห้ามไปบอกใครนะครับก็จะมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบกาชา5เหรียญอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะ3เหรียญก็ได้นะครับเพราะว่าของรางวัลย่อยมันมี2ชิ้นนะครับเป็นระเบิดแล้วก็ในส่วนของคาตานะอันนี้ห้ามไปบอกใครนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาคืนนี้เป็นในส่วนของสกายบอร์ดอันนี้นะครับเติมเพียงแค่เท่าไหร่199หรือว่า99เพชรอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆเป็นกิจกรรม top up นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ แพ็คนี้นะครับแพ็คต้อนรับคริสต์มาสนะครับก็จะมีในส่วนของปีนี้ชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงชุดนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับเซตนี้ก็มีทั้งแว่นตานะครับแว่นตาเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมสุดจ้าบเลยนะครับสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับตัดกันนะครับก็น่าจะมาเป็นกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับประมาณวันที่24นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าลดราคาถึง 90% เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เหมือนแบบน้องซื้อหน้านี้ไปปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าของผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะครับกิจกรรมน้องๆก็ต้องซื้อให้ครบก่อนนะครับเพราะว่าเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมต่อไปนะครับมาพร้อมกันประมาณวันที่24เหมือนกันนะครับ อันนี้นะเป็นกิจกรรม top up นะครับน้องห้ามไปบอกใครนะครับห้ามไปบอกใครนะครับห้ามแชร์นะครับเป็นกิจกรรม top up นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับประมาณ300กว่าเพชรนะครับ399เพชรนะครับสำหรับเคี่ยวอันนี้นะครับคนไหนที่สนใจเติมก็มาเติมกับพี่ได้นะครับคนไหนที่ไม่อยากเติมก็สามารถไปเติมที่เว็บเติมเกม .com เป็นของ Garena นะครับน้องก็ต้องไปจัดกันแล้วนะครับของ Garena เป็นแบบ UID นะครับส่วนของร้านพี่เป็นแบบเมลพาร์นะครับคนไหนที่สนใจช่องทางไหนก็ไปจัดกันเลยนะครับก็เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับท่าทางนะครับท่าทางนะครับท่าทางขี่น้องเรนเดียร์นะครับเรนเดียร์ก็เป็นแบบสัตว์ประจำ Christmas Day นะครับก็อัปเดตเข้ามาเป็นแบบท่าทางนะครับท่าทางนี้สามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะวิ่งด้วยนะครับน้องๆแบบ ใช้ได้ในขณะที่เคลื่อนที่นะครับก็มาเป็นแบบ8ที่การันตีนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับไอเทมที่ จะเข้ามาในส่วนของวันที่ 21 จนถึงวันที่ 25 นี้นะครับคนไหนที่อยากได้ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับนี่นะครับก็ใส่เท่ๆเลยนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับน้องๆกดติดตามช่องพี่ไว้น้องๆรู้ข่าวสารก่อนใครแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีแบบความลับนะครับมาบอกด้วยนะครับว่าไอเทมนี้จะมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ในส่วนของไอเทมต่างๆตามนี้เลยนะครับเคียวนะครับสวยมากๆเลยนะครับแสดงหน้าล็อบบี้ไปเลยนะครับนี่โคตรเท่นะครับแล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับ เดี๋ยวเรากดใช้เลยนะครับเป็นในส่วนของสีทองนะครับสามารถ กด เดินนะครับแล้วก็จะท่าทางก็จะทำงานอยู่ด้วยนะครับนี่นะครับเป็นท่าทางนี้เลยนะครับในส่วนของวันนี้นะครับพี่มาอัปเดตประมาณนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตในส่วนของไอเทมที่จะเข้าในส่วนของสัปดาห์ที่4นะครับหรือว่าประมาณท้ายเดือนนะครับมาดูกันนะครับว่าจะมีหัวบาวันหรือเปล่านะครับก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนไหนที่อยากรู้อะไรนะครับกดติดตามช่องพี่ไว้ไม่ก็คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับโชว์เคียวเท่ๆนะครับคนไหนที่ดันแรงแล้วเจอพี่นะครับสามารถแคปรูปแล้วก็ทักมาบอกพี่ได้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ